รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่รายการเราค่ะ และวิชานี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นวิชาที่หนุ่มๆหลายคนเนี่ยอาจจะ อกสั่นขวัญเขาเรียกว่าขวัญอะไรนะคะ
ขวัญหาย
ขวัญหายได้ เพราะว่าเป็นวิชาที่ถ้าใครเจ้าชู้ มีแฟนชอบเก็บไว้จังหวัดต่างๆ แล้วก็เมียไม่ให้กลับบ้าน
รู้เยอะนะเราเนี่ย
เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้วิชานี้เนี่ยมันมันสำคัญ
อ่า
เพราะบางทีเนี่ยเรากลัวสิ่งไหนถ้าเราไปเรียนรู้สิ่งนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบ ได้กลเม็ดต่างๆ วิชานี้ค่ะ คือวิชานักสืบงั้นเดี๋ยวเราเรียกนักสืบออกมาดีกว่า จะได้รู้ว่าเอ๊ะเทคนิควิธีการการที่จะสืบใครบางคนเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง
เออลองดูลองดู
เผื่อจะได้เรียนรู้นะคะ ดังนั้นขอเสียงตบมือต้อนรับคุณเดวิดค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญการสืบค้นหาความจริง นักสืบเดวิด
อันนี้แอบถามได้ไหมคะ หนูว่าอยากรู้จริงๆ เพราะปกติอะเราอ่านการ์ตูนโคนันอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องนักสืบ และนักสืบจริง ๆ กับการ์ตูนมันเหมือนกันไหมคะ
เออ
มันมีความคล้ายกัน ต้องบอกว่าคล้าย เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนเอ่ออย่างในการ์ตูนเนี่ยเขาเน้นไปในเรื่องของความบันเทิง แต่ในชีวิตจริงในการไปตามสืบเนี่ย มันมันบันเทิงน้อยกว่า มันจะมีความในเรื่องของความยาก
ยาก
ความอดทน
ครับ
การแก้ไขสถานการณ์ตลอดเวลา
อันตรายด้วยนะ
อันตรายฮะ เพราะว่าเชิญเราไม่รู้ว่าคนที่เขามาสืบเรา หรือคนที่เราไปตามคนที่เราไปตามเขาเนี่ยเขาจะมีอุปนิสัยยังไง หลักการใจใหญ่เนี่ยของนักสืบเนี่ยก็คือว่าเรามาอยู่ในฐานะผู้ช่วยในการแก้ปัญหา
อันนี้ถือว่าเป็นจรรยาบรรณไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหลักคิดก่อน
เป็นหลักคิดก่อน
จรรยาบรรณจะมีแยกออกไป หลักคิดเนี่ยเราจะต้องไม่นึกหาประโยชน์จากปัญหาของเขา อันนี้มันเป็นแค่หลักนะแต่ส่วนในเรื่องของอุปนิสัยหรือลักษณะของคนที่จะมาเป็นได้เนี่ยมันถูกแยกออกมาอีกนะ
ค่ะ
เช่น คุณสมบัติของคนที่มันจะเป็นนักสืบได้เนี่ยมันก็จะต้องหนึ่งคืออย่างที่เมื่อกี้พูดกันก็คือว่ามันจะต้องมีความอดทนก่อน อดทนประมาณไหน
ประมาณไหนอะคะ
เราต้องนั่งรอใบไม้หล่นได้
ฮะ
ขออนุญาตสมมติผมไปตามคุณเท่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะออกจากบ้านเมื่อไหร่
ค่ะ
คุณใจร้อนไม่ได้
หรือว่าวันนี้เขาไม่ออกจากบ้านเลย
ก็รอไป
ทั้งวันก็ต้องรอ
ก็ทั้งวันก็ต้องรอเขาอาจจะไม่ออกกลางวันออกกลางคืนก็ได้ ถ้าคือลืม
แต่ตอนนั้นไอ้นี่ออกกลางคืน
หรือผมเฝ้าทั้งวันมาแล้วเนี่ยผมปวดปัสสาวะผมลุกไปปัสสาวะสามนาทีกลับมาเขาออกไปแล้วก็เป็น
ทำไงอย่างนี้ทำไง
ทำพรุ่งนี้มาใหม่ฮะทำอะไรไม่ได้
ทดสอบดีกว่าไหมอาจารย์
อันนี้มันเป็นพื้นฐานของนักสืบเลยนะว่าจะต้องมีเรื่องของการช่างสังเกต การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านอกจากความใจเย็นแล้วเนี่ยแบบทดสอบจะเป็นตัวชี้ว่าคุณจะทำได้ไหม
อุ้ยอยากทดสอบหนูอยากรู้หนูเป็นนักสืบได้หรือเปล่าลองเอาอุปกรณ์มาทดสอบเลยดีไหมคะอาจารย์
ดีครับ
อ่ะขออุปกรณ์ค่ะ
อ่ามาราตรี
อะไรนะอาจารย์เนี่ย
โอเค
คืออะไรฮะ
มันทดสอบได้ยังไงอะคะว่าเรามีนิสัยเป็นนักสืบหรือเปล่า
เราจะกำลังจะกำลังจะเข้าสู่เรื่องของนักสืบ ไม่ใช่ อยู่ทางนี้โอ้
ไอ้นี่มีแอบหลับนะ
เป็นนักเรียนนี่แอบหลับไม่ได้
แต่เมื่อคืนคงจะดึก
หิวหิวหิว
ทีนี้อย่างนี้ฮะ ปัญหาเขาบอกว่า นายโหน่งเนี่ย
ฮะ
รับงานเป็นนักสืบวันแรก
อ๋อ
อ๋อ
ในทางที่ดีแต่ทีนี้เนี่ยเกิดปัญหาว่านายโหน่งเนี่ยนัดลูกค้ารายสำคัญไว้ตอนเก้าโมงเช้า
ทางที่ดี ค่ะ
พอนายโหน่งตื่นขึ้นมาแล้วมองนาฬิการู้สึกว่า
เฮ้ย
ตายแล้ว
เลยเลย
ตีสี่
ทำยังไงอ่ะ
อืม
จะทำยังไงดีกับเรื่องนี้
อืม
มันต้องสายไปแล้วแน่เลยอ่ะ
คือสายแล้ว
ช่วยแก้ปัญหาให้นายโหน่งนะฮะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันควรแก้ปัญหายังไง
ง่ายมากค่ะนัดกี่โมงนะคะ
เชิญ
เก้าโมง
เก้าโมงเช้า
นี่ค่ะ
ยังไงคะ
เก้าโมงแล้ว
ไปไหนก็ไปไป
มันใกล้เคียงความถูกต้องฮะมันใกล้เคียงมันใกล้เคียงแต่มันยังไม่ถูก
มันแก้ปัญหาไงฮะอาจารย์ไหนลองอธิบาย
โอเค
เออ
เราเราอย่างนี้ฮะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการฝึกความช่างสังเกต
อ่า
ดูนาฬิกาให้ดีนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยที่น้องแพรทำเมื่อกี้เกือบถูกจริงๆแล้วนาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้ตั้งอย่างนี้นะฮะมันเป็นนาฬิกาที่จะต้องตั้งอีกมุมหนึ่งเพราะดูจากปลั๊กไฟ
อ๋
อ๋ออ้าวก็แสดง
เขาวาง
อ
ว่าหนูถูกเห็นไหม
นาฬิกาผิด
ก็ถ้าสมมติว่า
ใช้ตรงนั้นเป็นฐาน
ใช่ใช้นี้เป็นฐานก็จะเป็นอย่างนี้
จะถูก ใช่
ฉันถูก หนูถูก
ถ้าขยายถ้าขยายความกว่านี้นะถูกครับ
ตบมือค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงบะหมี่
ให้สี่อะคะ
อืมไก่ไก่
นึกออกไหมฮะ
อ๋อนี่เราคือสังเกตใช่ไหม
เป็นการช่างสังเกตไงฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย
เขาตั้งผิดเอง
มันถูกการเออมันถูกตั้งผิดมันไม่ได้ว่าตื่นสายแต่ว่าเขาตื่นมาแล้วเนี่ยเขา
เขาหงุดหงิดเขานึกว่าสาย
เขาเลยมองว่ามันสาย
เฉลยรูปแรกก็คือ หากสังเกตดีๆ คนในรูปเพียงแค่วางนาฬิกากลับด้านเท่านั้นเองครับ ไปดูรูปต่อไปกันเลยครับ
อันนี้ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องความช่างสังเกตเขาบอกว่าหนึ่งในสอง คนเนี้ยมันจะมีคนที่เป็นขโมยโดยการเอาของซ่อนเอาไว้ ด้านในและเดินออกมาเขาอยากให้คุณช่วยดูหน่อยว่าหนึ่งในสองคนเนี้ยคนไหนที่เป็นขโมยซ่อนของออกมา
หนูรู้หนูรู้หนูรู้
เออ
หนูว่าหนูรู้หนูว่าหนูรู้
เดี๋ยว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 
ให้พี่ตุ้ยทายดีกว่า
เสื้อดำชุดดำ
พี่ตุ้ยว่าชุดดำ
อืม
อ่า
พี่เท่งว่าชุดไหน
ผมว่าเนี่ยผู้หญิงมากกว่า
พี่หน่งว่าผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นคนคุมท้อง แต่นี่นี่นี่รู้สึกจะจะอ้วนถ้าใช่ถ่ายก็ต้องถ่ายคนนี้
อืม
พี่เท่งเอาคนดำ
แต่แต่ว่า
น่าจะเป็นของผู้หญิงท้อง
คือถ้าคนคุมท้องเนี่ยริ้วผ้ามันจะมันจะไม่อย่างนี้นะ
อืม
ริ้วผ้าจะไม่อย่างนี้
อืม
ใช่มันจะเรียบ
ริ้วผ้า
เออก็คือจะเรียบแหละ
แล้วคนคุมท้องอ่ะมันต้องต้องเดินอย่างนี้เหรอ
หรือว่าหรือว่าเขาหรือว่าเขาจะดึงกระโปรงถือไว้อย่างนี้
อืม
ผมถ่ายว่าคนนี้อ่ะคนท้องเนี่ย
เออผมก็ว่าผู้หญิง
อืม
หนูก็ทายว่าคนนี้พี่ตุ้ยทายเสื้อดำ
อืม
ครับ
พี่เท่งพี่โหน่งแพรทายว่าเป็นผู้หญิงคน
อืม
แต่ไม่เกี่ยวสองคนนี้นะอาจารย์
นี้
ไม่เกี่ยว
โอเค
คำตอบที่ถูกต้องคือใครคะ
ทีนี้ ทีนี้อย่างนี้การการทายว่าใครมันยังไม่สำคัญเท่าเหตุผลว่าทำไมถึงทายว่าคนนี้
อืม
เหตุผลค่ะ
เหตุผลผมผมเป็นริ้วผ้า
เราไปมองที่ริ้วผ้า
พี่โหน่งคะเหตุผลค่ะ
ครับ
ของผมอ่ะผมเดินแบบว่า เหมือนเหมือนก้มหน้าไม่ค่อยมองใครอ่ะ
โอเคไปมองที่ลักษณะของการไม่สู้หน้าคน
อ่าไม่สู้หน้าคน
ของของหนูหนูว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนเป็นคนท้องใช่ไหมคะแต่คนท้องที่มันผิดปกติจะไม่ใส่ส้นสูง
อืม ตบมือ
ใครใครเป็นแฟนเนี่ยแย่แล้ว
นี่คนนี้อันนี้ของจริง
แย่เลยบอกเลย
อ๋อคนท้องเออใช่
เออ
คนท้องจะไม่ใส่ส้นสูงฮะเรื่องนี้สรุปแค่นี้เองว่าคนท้อง
เออว่ะ
จะไม่ใส่ส้นสูงจะใส่รองเท้าพื้นเตี้ย
อืม
อืม
โอ้โหนี่นะสังเกตนะ
ครับ
เออไม่ไม่นุ่งเดือดแผลก็เป็นผู้หญิงไง
เออ
รูปนี้แพรได้คะแนนเต็มๆเลยครับตอบได้ถูกที่สุดนั่นก็คือรองเท้าครับเพราะคงไม่มีคนท้องที่ไหนใส่รองเท้าส้นสูงแน่ๆครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยอยากจะบอกว่านอกจากเรื่องนิสัยของการสังเกตสังการแล้วการไปลงภาคสนามเราต้องใช้อุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ คือไอการติดตามนะฮะด้วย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 ระบบการใช้คนตามแบบนักสืบโบราณอย่างขับรถตามไปแบบนี้โอกาสที่จะหลุดมีบางครั้งจำเป็นที่เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่มันเป็นตัวช่วยเหลือมัน
ค่ะ
ก็มันจะเรียกว่ามันเป็นตัว จี พี เอส อย่างในกรณีอย่างเงี้ยอาจจะต้องใส่กล่องเป็นพัสดุไปรษณีย์แล้วก็ให้น้องแพรฝากพี่โหน่งไว้ในรถบอกว่าเดี๋ยวถ้าแพรบอกให้ส่งเมื่อไหร่ค่อยส่งนะ
อ๋อ
ฝากไว้ก่อนจะส่งของให้เพื่อนแต่ว่าหนูไม่ว่าง
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ครับครับ
ก็ต้อง
แล้วบังเอิญบอกผมผมรู้ทันไอ้ผมแกะก่อนเลย
โอ้ยมึงเก่งไง
เออเก่งก็ไม่ได้อ่ะ
ไปเสียไม้ยากแกะได้ยังไงอ่ะ
เออผมรู้ทันไงว่าเอ้ยผมไม่หวังดีแล้วเพราะน้องแพรไม่เคยฝากของในรถผมนอกจากของพี่ตาพี่จิกจะไม่แกะ จะเก็บไว้
อ๋อ อ่ะของพี่ตาพี่จิกเอามาฝากค่ะ
มันก็เก็บไว้อย่างดีเลย
อืม
โอ้นี่
เอาสมมติอย่างอย่างพี่ว่าเอาเป็นกล่องของขวัญเปล่าคุณโหน่ง
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวฝากกันนะเดี๋ยวพอไปถึงที่แล้วจะโทรบอกว่าเอาของนี้ให้ใครจะเซอร์ไพรส์เขาอ่าหลอกไป
เอาใครเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์ใครคุณเท่ง
เออจะจะเซอร์ไพรส์คุณมัม
เอ้าวันเกิดเหรอหรือว่าอะไร
อย่ารู้มากไอ้ เออจะเอาไม่ไปให้ไม่ได้แล้วแหละ
ก็คือ
วันเกิดวันเกิดที่มัมไปถึงปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกให้เปิดเมื่อไหร่นะ
เฮ้ยแต่รถติดหน่อยนะนานนานกว่าจะจะถึง
ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรพี่บ่าวพี่คือบ้านเอ้ยเอ็งจะไปไหนไปไหนก็แล้วแต่นะแต่ตอนค่ำๆนะสมมติเขาจะมีนัดผู้หญิงสักบ่ายสองเนี่ยแล้วบอกเฮ้ยค่ำๆแป๊บหน่อยเถอะวะ
อืม อืม อืม
เนี่ยเราก็รู้แล้วอยู่ไหนละ
ใช่
อ่า
พอคือคืออย่างนี้เอ่อมันจะต้องออกเขาเรียกว่าต้องต้องสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อลดความน่าสนใจของตัวตัวตัวอุปกรณ์ใช่
ตัวเครื่องนี้ ใช่
มัน คือเบี่ยงเบนความสนใจให้มันออกไปนอกเรื่องนี้ซะ
อือหือ
อืม
นะฮะแล้วมันจะใช้ได้
นี่ก็คือเรียกว่าปลอมปลอมตัวให้กับอุปกรณ์
ใช่นอกจากเราจะปลอมตัวให้กับคนแล้วเราเราจะใช้มันเราต้องปลอมตัวให้มันด้วย
อืมโอ้ยแต่เมื่อกี้น่าสนใจมากที่อาจารย์พูดมาค่ะปลอมตัวให้คน
ครับ ครับ ไอ้เรื่องของการปลอมตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าการทำให้มันกลืนกับธรรมชาติ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เนี่ย บุคลิกการแต่งตัวมันก็ต้องให้เข้ากับสิ่งที่เราไปทำ
เรารอเอาอุปกรณ์มาดีไหมคะ
เออมามามา
อ่ะขออุปกรณ์ค่ะ
ให้เขามาสืบสืบผมแล้วกันว่าสืบเรื่องอะไรแบบว่าเรื่องเรื่องอะไรดี
อ่ะ เดี๋ยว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 เรื่องสถานการณ์เดี๋ยวเราค่อยลองกำหนด
ก็มีเรื่องเดียวเรื่องผู้หญิงนั่นแหละเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
เอาเอาให้ลองปลอมตัวก่อนว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในร้านอาหารแล้วเราต้องไปสืบจะแต่งตัวยังไงให้เข้าสถานการณ์มากที่สุด
อ่าลองดูดิ มึงนี่เหมือนก็เธอแก่มาก
ไมเคิล
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฮว
ค่ะ
พี่ถามก่อน
อืม
จะให้พี่เป็นอะไร
ขวาทับซ้ายแล้วก็ซ้ายทับขวาใช่ป่ะคะ
อ๋อตุ้ยปลอมเป็นนักร้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เงื่อนพี่รอด
นักร้องนักร้อง ผมมาสายไมเคิล
เนี่ยเนี่ยดูออกไมเคิล เนี่ยจะหมดเสื้อผ้ากูยังไม่รู้เป็นอะไรเลยเนี่ย จะบ้าก็ไม่ใช่คนบ้ามันก็คงจะมันถ้าคนบ้ามันคงจะร้อนมันน่ะ เออ
เออปลอมเป็นคนบ้าแล้วกัน
เป็นไงคะอาจารย์ถือว่าผ่านไหมคะ
ก็คงไม่มีใครสนใจนะเพราะว่าเขาเขาไม่รู้จะสนใจไปทำไม
อย่าว่าแต่คนอื่นสนใจครับผมยังไม่กล้าสนใจตัวเองเลย
นี่สองคนนี้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาอย่างนี้เขาแต่งตัวแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นนักสืบเดี๋ยวเรามาลองเซตสถานการณ์จริงดีกว่า
ครับ อ่ะ อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องสืบพี่โหนง
อืม
เหตุการณ์จะเป็นยังไงซึ่งติดตามได้ช่วงหน้าค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อเนื่องจากเบรกที่แล้วนะคะที่บอกว่าการเป็นนักสืบเนี่ยมันต้องปลอมตัวเพื่อลงสถานการณ์จริงดังนั้นในช่วงนี้ค่ะเราก็จะเซตสถานการณ์จริง
ครับ
คือเราจะให้พี่โหน่งเนี่ยนะคะมาแอบดินเนอร์กับกิ๊ก
อืม
ซึ่ง แฟนพี่โหน่งเนี่ยนะคะเขาก็จ้างนักสืบมาสองคน
อืม
แม่นกเนี่ยจ้างนักสืบมาสองคนมาดูว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าที่บอกว่าพี่โหน่งเนี่ยมีกิ๊ก
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้พี่ตุ้ยเป็นหนึ่งในนั้นและที่สำคัญคือพี่เท่ง พี่เท่ง
อย่าบอกนะหลับอีกแล้ว
พี่เท่งไปไหนอะ พี่เท่ง พี่เท่ง อ๋อเขาบอกว่าเขาปลอมตัวอยู่
อ๋อ
เพราะว่าวิชาการเป็นนักสืบต้องปลอมตัว
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะมีโจทย์ให้กับนักสืบทั้งสองท่านนะคะคือพี่ตุ้ยกับพี่เท่ง
ทานเลยน้อง น้องพันนา
ชื่อนะ
ว่าทำยังไงก็ได้จะให้ไปติด จี พี เอส
ใช่
ที่ตัวพี่โหน่งให้ได้
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณตุ้ยลองก่อนโดยที่แพรกับอาจารย์เนี่ยแอบนั่งอยู่ด้วย
อ่า
เสมือนเป็นลูกค้าที่อยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าวิธีการ
ดีครับเด็ดหัวไม้
อันนี้กำลังกำลังจะสืบใช่ไหม
เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า กำลังจะสืบแล้วค่ะเหตุการณ์จริงกำลังจะเกิดขึ้นห้า
เอาเป็นไม้เอาเป็นไม้เอาสายออก
สี่ สาม สอง action
อ่าไม้ลอยไม้ลอย
รีบกินรีบไปเหอะพันนา
กินเลือดพันนา สวัสดีครับท่านเขียดผู้มีแก่ทุกท่านนะครับผม
แห่คู่ไม่เกียรติแล้ว
ครับวันนี้ผมดีใจมากครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมเป็นนักร้องใหม่ในร้านนี้ครับผมขอม้อบบทเพลงดีๆที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้ครับผมเชิญรับฟังครับผม
โอ
ไก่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 
โอเคเอ้ยน้องบอกเด็กเสิร์ฟเช็คบิลเลยพี่กลับแล้ว
เออเดี๋ยว นั่งก่อนเดี๋ยวมี main course สั่งอาหารแล้วอาหารยังไม่ได้
เพลงบ้าเลยมีแต่ไก่ไก่ ท่อนอื่นไม่มีเลย อ๋อแบบบรรยากาศ
อ่า ไก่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 
เฮ้ยพี่ร่วมร้องด้วยนะป่ะ
ได้ครับ
จะไก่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 จับจีบขายมมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินเลื่อยไปเลื่อยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเลื่อนไปไปเส้น
ใส่เลยใส่เลย
ไอ้น้องไอ้นี่เป็นเพื่อนกันเลย
เมาแล้วเมาแล้ว
ไก่ไก่ไก่เอ๊ะอะไรหนักๆไหลวะ สมมติใส่ใส่ใส่ใน
สมมติแล้วสมมติว่าสมมติกำลังกำลังเพลินๆเมาเมา
อ่าใส่
เมา
สมมติยัดใส่กระเป๋าไป
อ่า
เฮ้ยน้องชอบเพลงนี้
ครับผม
ร้องทั้งคืนเลยนะ
ครับ ไก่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 
อ่า เป็นยังไงคะอาจารย์อย่างนี้ถือว่าผ่านไหมคะ
จริง ๆ แล้วเราเราไอไอไอลักษณะของการ เอา จี พี เอส เนี่ยเพื่อจะไปติดที่ตัวเป้าหมายเนี่ยประเด็นสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันจะต้องมี buddy คนหนึ่งคอยเบี่ยงเบนความสนใจเขา
ค่ะ
แล้วเราค่อยเอาไปติด คือคนทำงานมีหน้าที่ติดกับคนมีหน้าที่เบี่ยงความสนใจต้องแยกออกจากกัน
ถ้าอย่างนั้นเรียก buddy ดีกว่า
ต้องเรียก buddy มาช่วย
อ่ะขอ buddy พี่เท่งค่ะ พี่เท่งคะ พี่เท่งต้องมาเป็นนักสืบพี่เท่งแต่งตัวอะไรคะ
อ๋อคนเลี้ยงช้างครับ
แล้วพี่เอา ช้างมาด้วยไหมคะ
อะไรนะฮะ
พี่เอาช้างมาด้วยไหมคะ
ไม่เห็นเหรอ
ให้เก็บช้างก่อน
อะไรนะ
เราต้องเข้ามาอยู่ในร้านอาหาร
ได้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 
ก็นี่แหละสมมติว่าเป็นร้าน open open
อ๋อเพราะว่าต้องมีแบบว่าเอาช้างมาเดินขออาหารอย่างนี้หรอ อ่ะ
ผมก็ร้องเพลงสร้างความเพลิดเพลินไป
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ จี พี เอส อยู่ไหนคะ
อยู่ที่ตุ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้โคกันนะพี่ตุ้ยกับพี่เท่งและน้องช้างไม่ใช่ขอโทษหนูชื่อ อะไรนะคะ
บัมบัม
บัม
บัมบัม
น้องบัมบัมเดี๋ยวสามคนถือว่าเป็นแก๊งเดียวกันน้องทำยังไงก็ได้ให้ จี พี เอส อยู่ที่พี่โหน่ง
เอาเอาเอามาพี่เออ
ผมร้องผมร้อง ให้เขาเพลินๆไปนะครับ
สวัสดีครับเสียครับ
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
แหม
แค่มันไม่ตบกล้อง เฮ้ย
พี่ครับ เลี้ยงเลี้ยงช้างหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรนะ
เลี้ยงช้างครับ
ช้างใคร
ช้างผมครับ
ช้างเราเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวต้องถามผัวก่อนนะ
อ๋อ
พันนาเอ๊ะ อ่าสมมติใส่ไปแล้ว
ต้องไม่เห็นไม่เห็นนี่
เห็นกูเห็นไง เออใส่ไงก็ได้ไม่เห็นลองดิเอา
อ๋อ อ๋ออันนั้นคุณผู้หญิงนะครับผม
อ๋ออันนี้ผัวค่ะเนี่ยคนนี้
ดีสายตาถึงนะครับ
ผัวค่ะ
ท่าทางจะเป็นคนใจบุญมีเศษสตังค์ไหมครับผมซื้ออาหารช้างซื้ออ้อยเลี้ยงกินหน่อยครับ
มีเศษสตังค์ไหม
ไม่หันคุยด้วย
เป็นคนไม่ค่อยพูด
คุย
โอ้โหพี่นี่แขวนพระอะไรครับเนี่ย โอ้แขวนพระอะไรครับเนี่ย
องค์นี้คุณพ่อให้มาตั้งแต่เด็กๆเอ๊ะนี่อะไรวะเนี่ย
ถือว่าได้ไหมคะ
ผมมาร้องเพลงช่วยช่วยเพื่อนผมร้องเพลงเบี่ยงเบี่ยงความสนใจพี่ครับเพลงนี้ดังมากเลยครับ
เฮ้ย
กาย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 
เต้นเต้นเต้นลุกลุก
จำครับพี่กาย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 
เฮ้ยน้อง
ครับ
ร้องที่นี่ประจำหรือเปล่า
วันนี้วันแรกเลยครับพี่
พอดีพี่จะแต่งงานเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเบอร์โทรมาดิ อะไรวะ
ฉลาดจริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะอาจารย์
คนระวังเนี่ยถ้าเกิดว่าคืออย่างนี้นะฮะถ้าเกิดสถานการณ์อย่างที่เราเห็นเนี่ยพอมันเป็นความที่เราไม่สามารถจะทำให้มันสำเร็จได้ เราต้องถอนออกมาฮะ
ถอดนะ
คือเราต้องถอยก่อนแล้ววันหลังเรามาใหม่หมายความว่าวันนี้เขาระวังแล้ว
โอเควันนี้เป็นไรครับผมเอ๊ะพี่ครับขอร้องในระหว่างผมพาช้างมาเนี่ยดนตรีเงียบได้ไหมครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวจะกระทืบรถแข่งซะครับ ดนตรีเงียบนะฮะ ครับผมมามา
น้องกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับ
โอเคโอเค
ก็ถือว่าทำไม่สำเร็จก็ต้องยอมถอยทัพกลับมา
ในการเป็นนักสืบนะฮะเราจะฝืนไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเรามาวันนี้แล้วมันทำไม่สำเร็จ เราต้องมาใหม่วันหลัง
ค่ะ
อย่าฝืนวันนี้ฮะอันนี้มันเป็นหลักการ
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์จำลองนะคะ ที่เราทำให้เห็นว่าการที่จะเป็นนักสืบจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการยังไงบ้างมีลูกล่อลูกชนยังไงบ้าง
ใช่คือนักสืบจริงๆแล้วเนี่ยคนเดียวทำงานอย่างนี้ไม่ได้มันต้องมี buddy ประมาณ สองถึงสาม คนอย่างต่ำในการที่จะใช้หนึ่งเบี่ยงเบนความสนใจแล้วคนที่ลงมือทำจะเป็นอีกคนหนึ่ง
นี่มาอีกวันแล้วมานวด
อ่ะ
มานวดตอนนี้
เฮ้ยน้องปวดไมเกรนมากเลยว่ะ
เหรอครับผมเหรอครับผมขอขอขอโทษนะครับ โทษนะครับ
เฮ้ยอย่าถอดหมวกพี่พี่ไม่ชอบอ่ะ
อ๋อครับครับผมได้เลยครับผมได้เลยครับผม
เอาใส่เข้าไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยใส่ให้เต็มหูหน่อยเต็มหูหน่อย
เต็มหูแล้วครับ
อะไรมันลังๆเต็มหูนี่อะไรอะไรออกนี่
อย่ารู้สึกครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่
อ๋อใส่ไปแล้ว
ไม่ถูกต้อง
ครับ
ก็ต้องลองทำยังไงก็ได้ทำให้คนเนี่ยไม่รู้ตัว
ฮะก็อาจจะอาจยากอาจจะไปไปติดที่รถเขาแทนถ้าติดที่ตัวลำบากก็จะต้องไปติดที่รถเขาแทนนะ
มันไม่มีตัวเล็กๆกว่านี้เหรออาจารย์
มันจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ คือถ้าเกิดว่ามันมันมันแค่ตัวแค่นี้มันก็มีปัญหาเรื่องแบตแล้ว
โอ้เหรอ
ถ้าเล็กกว่านี้อีกก็คือว่าความสามารถในการเก็บไฟมันจะยิ่งน้อยลงไปอีก
อือหือ
แล้วมันจะอยู่ไม่ถึงวันก็หมดแล้วครับ
ถ้าอย่างนี้เราก็เอาไปติดรถเขาได้
เอาไปติดที่รถเขาแทน
ค่ะ ก็คือหาวิธีการอื่นนั่นเอง
ใช่ครับ
แต่วันนี้นะคะต้องบอกว่าการสถานการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดน้องลูกไม้ของเราขอเสียงตบมือให้ลูกไม้ด้วยค่ะ
อ่ะตบมือให้น้องพันนาหน่อยครับ น้องพันนา
ใช่ ท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เดวิดด้วยนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องด้วยน้อง